เลยอ่ะ
เออเอา
มี มีป่าวะ
ไม่มีปืนหรอก
ไม่ดูเลย ใครเจอสกาบอกกูนะไอ้เหี้ย กูห่วงปืนไอ้สัตว์
มันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ เอ้ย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 เก็บส่งไม่ได้อะยังไงเนี่ย
ไม่ ก็เมาอยู่ดี
สูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหล
พี่แดงสตาร์
I got supplies. I got supplies.
อ๋อ เดี๋ยวเดินไป ไอ้อย่าทะลึ่งไปเอานะกูตบหัวโย่เลยนะ
ไม่ใครเจอสไนป์ขอนะ
กูอยากลองเล่นปืนนี้ว่ะ ไหนสกา ไหนสกาไว้เข้า
นั่นอยู่ตรง ไม่รู้ลืมเก็บไปยัง
ไม่มีกระสุนให้กูเหรอ ไม่มีกระสุนให้กูเหรอ
ตามเพลงไว้ แค่ไหนทอดอยู่
เอากูถามเลยไม่มีกระสุนให้กูเหรอ
ดาววะล่ะ
เอา ขอสักหน่อยก็ยังดี
แบ่งไปแล้วแบ่ง
ไหนอ่ะ
I got supplies. I got supplies.
เอ100 นัดกำลังดี ขอบคุณครับ
เอ้ยใครเจอสไนป์ขอนะที่เก็บเสียง
ไปไหนเนี่ย แต่แยกเล่นกูขอร้องเถอะ
มานี่มาด้วยกัน
ข้าวเมื่อกี้มึงเก็บคูณสามไปขอคูณสามได้ปะ มี DP28อ่ะ
เอาผมเก็บ
เอ้ยเดินเล่นข้างบนดีกว่าไม่ต้องลงไปข้างล่างหรอก
เอาต้นน้ำมา ไม่ต้องขับ เล็กนิดเดียว
ตอนนี้ขอสกาคืนชีพหน่อยเว้ย
แบบหน้าที่มันลงไอ้ตรงนั้นได้อะไอ้
โอ้แต่กูมีคูณ3นะกูบอกเลยโหดอะกูบอกเลย
ใช่เว้ย ต้องสุ่มเหรอ แต่ได้ ไปแรงอ่ะ
ขับรถหาบัวเลย สโคมาโผล่มาหน่อยดิ ไปเร็วขับรถหาบัวเลย โอ้เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่ตรงไหนวะ ตีหนึ่งตีหนึ่ง
และ
Marked a location.
ตัด
Location.
อุ๊ยสัตว์
อย่าอย่าอย่า
ได้ปะ
น็อก
ตัวนั้นปะ
ตาย สองตัวตรงห้องน้ำ น็อก
เออ เออ แล้วมันยังมันไม่น็อก โอ้กูน็อกอีกแล้ว
โอ้โหไอสัตว์เย็ดแม่ หมด เดี๋ยวเพื่อนมาเพื่อนมา โอ้ แม่งมี M24 แต่งว่ะ
ขอดิ
ขอเล่นขอเล่น เสือพี่ขอน้องชาย
มี
ได้หรือเปล่าขอตาหนึ่ง
ได้ได้ได้
สุดยอด
อันนี้ยิงกูเหรอ
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง สวย เฮียทีมเรามันเอาจริงก็เอาได้นี่หว่าจริงอ่ะ
อยาก
เอ้ยเอาพันไทย M4 ป่ะ
เอา
อ่าเอาไปเลยกูไม่เล่น
เอา
ต้องการยาน้ำอย่างมาก
พี่มีเก็บเสียงยัง
อ๋อมีแล้วมีแล้วไม่เป็นไร ไอ้ศพมีให้อยู่อุ้ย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  หายแล้วไอ้สัตว์
มา
ไอ้ข้าวถอยมาเข้า ข้าวถอยมาหน้าห้องน้ำข้าวไอ้ข้าว ข้าวกูเจ็บกูเจ็บ อยู่ไหนวะชิบหายละ
เบอร์สามรู้อยู่แหละมั้ง เป็นไงวะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูว่าเป่าหัวแม่งเลยนะยึดแม่มึงอยู่ไหน
Marked a location. Location.
เลิกพูดไอ้สัตว์
โอ้
ไหนวะ
วิ่งอ้อมดิ เออ
เออไอ้สัตว์จบไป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 
ไปเข้าวง
สัตว์หมวกสองมีใหม่เอาวะ
เคแม่งยิงแตก
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ใครยิงปืนเลยวะ ตายยัง
เอาแล้วตัวนะ วงมาวะ
ไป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 มีเกาะสามไอ้มีกระเป๋าสามนะในเนี้ย มีพุ่มมีเป๋าสามยัง
เอาเลยเลย ยิงหมดละ
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรเดินบนน้ำเนี่ยไม่ต้องว่ายน้ำไปหรอก เฮ้ยสัตว์มีคน
เป็นไงวะ เอ้ยไรไร
Enemies ahead. Enemies ahead.
เรียบร้อยเรียบร้อย หัวดับไอ้ตัดหัวดับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
หัวดับ เล่นปัญญาอ่อนไง หัวดับเลย
เอาเหรอ
เจ็ดแม่ยิงโดนศีรษะว่ะพลาดหนึ่งยิงเข้าสอง
ไปเลยเพื่อน จังหวะเนี้ย
โคตรโหดไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงอ่ะ
เออเฮียพวกเรา
เม็ดเดียวแตกไอ้เหี้ย ตั้งแต่
เป็น
AW นี่เนี่ยเดี๋ยวเราเล่นบ้านนี้ก่อนนะเราไม่ต้องรีบนะ พรุ่งมีรถก็ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ฮะมีรถเปล่า
มีดิจอย
กลับมารับหน่อย กลับมาอยู่ด้วยกันก่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกเดี๋ยวกูตายกูไม่อยากเดิน
โอ้
กูกลัว มันโล่งเกินไอ้เหี้ย
จะไปเอาอ่ะ
พวกมึงเห็นกูปะ
เอาไปไกลดิ
กูรออยู่บ้านนี้นะเร็วนะ
ไกลเกินแล้วกัน
หารถดี
พี่มา ถ้าเจอมา
Marked a location. Marked a location.
เจอคนเหรอ
เออเพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
เจอคนเหรอ เอ้ยเดี๋ยวกูจัดไป รอก่อนรอก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอก่อน มาอีกที
ลงไปแล้วลง
Marked a location.
ตนาเอาเก็บตนา
อยู่ไหนวะ
Marked a location. Location.
เฮ้ยทำไมมันใกล้ๆกูเข้าเรื่อยๆแล้ววะ มึง mark ใหม่ดิ
Marked a location. Marked a location.
เฮ้ยกูเห็นแล้ว smoke กูเห็น smoke แล้วกูเห็น smoke แล้วหนึ่ง
Watch out.
ว่า
Marked a location. Marked a location.
เอ้าเมื่อหน้าผมหน้ากูไม่เห็นมีเลยเนี่ยกูอยู่หน้ามึงเนี่ย
เอาลงลงเลยลงเลย
ขับรถมาดิ
ไม่มีรถ
ไอ้สัตว์บอกมีรถ
มีรถยนต์จริง
เข้าระวังนะข้างหน้ามี
I need a side scope. I need a scope.
สวย
ๆน็อกแล้วเหรอ
น็อกแล้ว
ไอสัตว์ อุ้ยเฮียไม่โดนหัวไอสัตว์
Marked a location.
เข้าถอยมาดิ
น้ำตัวน้ำดึงก่อนมันยิงไม่ได้หรอกตอนนั้น หินอะ ไอตรงเดี๋ยวดิ ได้ น้ำหิน
Marked a location. Marked a location.
ตายแล้วเอาเลย
เจ็บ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 
มันจะมีซ้ายมือด้วย
หินนี้หินนี้
Watch out.
เจ็บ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 
นั่นแหละไอตัวข้างหน้าเลย
ชิบหายบนเขามีไอ้สัตว์
โอ้ยยังไงแต้มขึ้นไม่ต้องกลัว
สวย
หมดแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงนี้มีตรงนี้มีระวัง
ใช่
ระวังระวังระวัง อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา อ้อมตามมา ตรง นี้ตรงนี้
Watch out!
เอ้ย
โอ้ยเฮีย
Watch out!
โอ้โหเบอร์สี่กูไอสัตว์เอ้ยเหยียดแม่ มันกำลังมาอย่างดีเลย ตรงอย่างดีเลย ไอสัตว์เราโดนล้อมไอ้เหี้ย
แม่งช้าอ่ะ
เอ้ยไม่ตัวเบอร์สามสายมือ สุดยอด เบอร์สามชุบชุบชุบ เบอร์สามชุบก่อน ชุบก่อน ไม่ทันไอ้เหี้ยดูส่งอะไรไม่ทันมึงกูว่าแล้ว
อืม
เหี้ย
เฮ้ยสองสัตว์
มาดักเลยเหี้ยอ้วนอ่ะ เว้ย
ปล่อยไปเถอะ
โคตรเหี้ยไอ้สัตว์ จริงๆนะเว้ยกูบอกเลยโคตรเหี้ย
ตามได้มั้ย
I got supplies.
มีอีกแล้วเหรอ M4 เล่นอะไรกูไม่เล่น
ผมไป จะสักแล้วอ่ะ
ข้าวคาอยู่ในโกดังใช่ปะ
I got
เอ้ย
ใกล้โกดัง
supplies.
สกา
ใกล้กว่า นับ
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
บนเรือนะ ปกติตรงนี้
เหี้ยตอนนี้ของไม่ค่อยฟูเท่าไหร่วะ
แต่ผม
ตรงนี้มี buggy คันหนึ่ง เดี๋ยวกูขับไปรับ
มันตี แม่ หาเรื่องตาย
ตกใจหมดเฮีย
เอา ไปนู่นก็หมดแล้วมีรถก็ไม่มารับ
กูมีโมอยู่สองลูกเฮีย
เนี่ยเหมือนองุ่นตกใส่หัวกูเลยว่ะ
เอ้ยเคยมี scope บ้างวะเฮียเอ้ย
เยอะแยะเลย ไอ้ตรงที่เราโดดอะ
เดี๋ยวแม่เจอคนเจอคน
Watch out!
ไอ้เบอร์สี่น้องรัก เองขึ้นมากับพี่เลย เดี๋ยวพี่จะพาไปยิงมันเอง ขึ้นมาเลย เองไม่ต้องหวั่น
เอาแล้วเบอร์สาม
โห
แน่นอน
โหดเกิน
ก็จังวะ หมดแล้ว
เฮ้ยแต่ใครเคาะใครเคาะ
ฟังมันฟัง หาไม่เจอ
เขาอย่าเพิ่ง
มาดิ
Marked a location.
ขยับเลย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  ดูให้กูด้วยนะดูให้กูด้วยนะ
ว่ามันหนีอยู่
ไม่เห็นเลย
บอดก็
เฮ้ยมึงขับรถมาดิ กูยิงให้ดูด้วยว่ากูมา
สงสัยหลังจะเข้าวะ
บอกมึงขับรถมา
Enemies ahead.
ให้มันรู้เลยว่าเรามา
งัดงัดงัด น้องเขาเห็นแน่เปล่า นี่ไงสัตว์ ต้องการสกายสัตว์เอามีแล้วนี่หว่า เฮ้ยงัดแม่งดีสัตว์หมันไส้
เออเอาดิ
ตามดิตามดิตามดิ เอาตามมา
เฮ้ยไล่ไล่
น้องหนึ่ง อ้อมซ้ายตัวอ้อมซ้ายตัวไอ้ข้าถอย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  ถอย เล่นไม่ได้ตรงนี้เล่นไม่ได้ สวย
Marked a location. Marked a location.
แล้วใครเข้าไปชาร์จเล่าวัยรุ่น
Excellent work. Work.